ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทุกๆรอบอะนะคะ ก็หวังว่าแบบจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนภูมิใจแล้วก็มีความสุขในในการดูประกาศประกวด Miss Grand แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกอย่างมันก็คือยุติธรรมแล้วในการตัดสินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ตัวหนูเองก็ถือว่าทำเต็มที่ที่สุดภูมิใจที่สุด
วินาทีนั้นพี่เห็นอิงฟ้าตอนจับมืออะอิงฟ้าพยายามแบบหายใจเข้าออกมากๆมันเหมือนจะเป็นลม
คือจริงๆ ตอนอย่างที่หนูบอกว่าตอนที่อยู่หลังเวที top five ก็คือเราแบบ จะเป็นลมเพราะว่าเหมือนแบบเราตื่นเต้นมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ตอนที่จับมือก็คือ เหมือนหูหนูดับแล้วอะณตอนนั้นก็คือไม่ใครก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเราก็ก็คงดีอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นเขาก็เหมาะสมเช่นเดียวกัน
อืมกลัวที่จะวูบไหมครับ
กลัวเหมือนกันค่ะกลัวเหมือนกันนะ เอ้ยไทยแลนด์
ว้า
อ่ะต่อต่ออ่ะ
อ่ะ
อ่ะต่อเลยลูก
ถ้าเป็นไทยแลนด์อะไรเงี้ยก็คงแบบอาจจะแบบ นิดนึงนิดนึงค่ะ
อืม
ในใจอ่ะนึกนึกอะไรบ้างครับตอนนั้นวินาที
ณวินาทีนั้น
ความรู้สึกหนูเหมือนตอนที่จับมือไฮดี้เลย หนูว่ามันแบบสมเหตุสมผลที่สุดแล้วอะไรเงี้ย คือถ้าเขาได้เป็น Miss Grand International เราก็ดีใจด้วย แล้วเพราะว่าเขาก็แบบ เหมาะสม ถ้าเป็นเราเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ย เพราะเราก็สู้สุดเหมือนกัน คิดในใจแค่นั้นเลยค่ะ
ในใจก็แอบหวังลึกๆอยู่ใช่ไหมคะอิงฟ้า
โอ้ก็หวังหวังค่ะ ก็หวังให้แบบเป็นไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย ใช่ เพราะว่า มันสิบปีมิสแกรนด์แล้วตัวเราเองเราก็มั่นใจว่าเฮ้ยเราเราก็ทำดีทุกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็แอบหวัง
บอกแฟนๆหน่อยวันนี้ทุกคน รวมใจกันเชียร์อิงฟ้าที่แบบที่ประเทศไทยเยอะมาก
ก็อยากขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจเลยค่ะ หนูก็เชื่อว่า ทุกคนน่าจะเห็นว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็
ตอนอยู่บนเวทีได้ยินเสียงแฟนคลับไทยแบบกระหึ่มใช่ไหม
ได้ยินได้ยินใช่ค่ะ ได้ยินมันก็ทำให้เราแบบมันมัน impact มากทำให้เรายิ่งฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
วันนี้ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองมามันเป็นยังไงบ้างรู้สึกโล่งไหม
โล่งนะคะ เพราะว่าตลอดตั้งแต่เราได้ตำแหน่ง Miss Grand Thailand มาอะไรเงี้ย มันก็โดนคำดูถูกบูลลี่ต่างๆ เยอะมากๆ แต่วันนี้เราก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า จริงๆ คนไทยเรามันไม่จำเป็นจะต้องกลัวแบบลาตินเสมอไป
อืม
มันอยู่ที่แบบว่าเราจะ present เรายังไง แล้ววันนี้เราก็มาถึงจุดที่แบบว่าจับมือได้ มันก็คือที่สุด
หลังจากนี้ต้องพร้อมออกงานทั้งในทั้งต่างประเทศเราจะงานหนักมากๆมากๆมาก
ก็พร้อมก็พร้อมค่ะ เพราะว่าเราเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่เราเข้าประกวดอะไรเงี้ยเพราะเขาก็จะบอกเสมอว่า ถ้าใครที่ได้ top สิบอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมเตรียมแบบพร้อมใช้เนอะอะไรเงี้ยใช่
อืม
แล้วก็ดีใจที่แบบเพื่อนๆทุกคนได้ไปประเทศไทยเราด้วย ก็หวังว่าทุกคนจะแบบให้การต้อนรับ
ๆอ่า พร้อมดูแลไหมคะ
เขาดูแลก็เป็นเจ้าภาพที่ดีอ่า
พร้อมพร้อมแน่นอนค่ะใช่ แล้วเดี๋ยวเดือนธันวาก็จะมี
อย่างที่ อืม
หมอลำเดี๋ยวจะพา
อ่า สาวๆจะต้องไปอย่างนี้เหรอ
ก็รอลุ้นดูค่ะ ว่าจะได้ไปหรือเปล่า
อ่า
อืม อย่างบอสบอกว่าสิบคนปีนี้จะพาปังทุกคนเลยทั้งทีม
เราก็ ใช่ก็จะมีอาจจะมีทัวร์รอบโลกด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ว่าจะได้ไปประเทศไหนบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
อืมได้รางวัลชุดประจำชาติด้วยใช่ไหมคะ
ประจำชาติ
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างคะ
โอ้ ดีใจมาก ๆ เพราะว่ามันหลายประเทศเนาะหกสิบกว่าประเทศ
อืม
ที่ประกวดแล้วไทยแลนด์เราได้เป็นติดหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูเองหนูก็ตั้งใจ present หนุมานไทยบ็อกซิ่งอย่างสุดความสามารถแล้ว แล้วก็ดีใจที่ต่างชาติหลาย ๆ คนชื่นชอบด้วย ไม่ใช่แค่แบบในไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็หายเหนื่อยหายเหนื่อย
การตอบคำถามภาษาอังกฤษวันนี้แบบทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมาก
ตอนตอบคำถามรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกหนูในใจ เอาล่ะ แบบมันตรงกับที่เราทำการบ้านมาพอดี ใช่ใช่ก็ต้องบอกว่า คือจริง ๆ หนูทำการบ้านหนักมากในหลาย ๆ รอบ ไม่ใช่แค่เรื่องของการตอบคำถามอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ พอเราได้ยินคำถามแล้วเรารู้สึกว่าแบบ โชคดีที่แบบหายเหนื่อยแล้วที่เราแบบฝึกฝนทำการบ้านของเรามา
อืม
มันตรงกับสิ่งที่เราแบบ เราคิดไว้ว่าสถานการณ์บ้านเมืองของโลกอะไรเงี้ยต้องเป็นเรื่องนี้แน่นอนแล้วเป็นจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ตอบอย่างในสิ่งที่เราอยากจะแบบพูดออกมาจากใจจริง
อืม แฟนๆชมว่าอิงฟ้าคุมสติได้ดีมากๆในการตอบคำถามในแต่ละรอบ
Kepada seluruh
ๆใช
ทั้ง
เป็นยังไงบ้าง
่
speech ทั้งตอบ
pengunjung yang berangkat turun dari stage,
คำถามสติดีมาก
ก็
kami mengkhawatirkan
เอ่อพยายามพูดทุกสิ่งหรือว่าถ้าเราเรา ท่องจำมาอย่างเดียวอะเราจะลืมถ้าเราตื่นเต้นแต่ถ้าเราพูดออกมา
terjadi yang tidak diinginkan. Diharapkan
จากแบบจากความรู้สึกเรามันก็จะแบบมี
turun dari stage sekarang.
อ่ะสุดท้าย
สติ
อ่ะ
ขอบคุณแฟน
อ่าขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆที่เชียร์เรา
ขอบคุณแฟนๆชาวไทย
ทั่วโลก
ก็อยากขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ให้กำลังแรงเชียร์ แรงใจ thank you for love for support everything แล้วก็ believe in me ขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวฟ้า วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในการดูนางงาม อย่างน้อยฟ้าเชื่อว่า ปีนี้มันเป็นประประวัติศาสตร์ หรือปรากฏการณ์ใหม่ๆ หลายอย่างในวงการนางงาม ก็ขอให้ทุกคนแบบรัก แล้วก็ติดตาม Miss Grand ต่อไปฟ้าเชื่อว่าถึงปีนี้จะไม่ใช่ปีหน้าก็ไม่แน่ มงแรกของไทยอาจจะมาแน่นอน ซึ่งวันนี้ก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคน
Sekali lagi diingatkan kepada seluruh.